เสน่ห์จันทร์ประมาณ20ตาไม่รู้ว่าจะด่างหรือไม่ด่างโหมีด่างกี่ข้อเดี๋ยวมาดูกันหน่อที่ผมบอกว่าเราจะมาลุ้นกันนะว่าเขาอะ จะขึ้นไหมเพราะว่าผมปาดเฉียงไปแบบเฉียงเยอะมากเห็นไหมเนี่ยเฉียงเยอะมากน่าจะเกิน2นิ้วอะครับ นะ อย่างนี้นะกรณีแบบนี้นะเพื่อนๆนะก็คืออันนี้เราต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกได้แล้วนะครับบางอันนี่ก็รากเขาทะลุขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ยอดนี้ที่มีด่าง นิดนึง เดี๋ยวดูซิมีรากไหม สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ เพื่อนหลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยก็จะบอกว่าฝีผมนะฮะแตกแล้วแล้วก็มีประสบการณ์เดี๋ยวมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังวันหลังแล้วกันเนาะโอ้โหเจ็บขามากมันอยู่ที่ต้นขา หลังจากที่เราหั่นข้อแล้วก็ยกยอดในส่วนของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมไปนะเพื่อนๆก็ครบ1เดือนนะฮะวันนี้วันที่30หรือ31นะจำไม่ได้แล้วก็ประมาณ1เดือนเต็มๆเนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับหลังจากที่เรา หั่นข้อแล้วแล้วก็เอามาใส่ตู้อบแล้วผ่านไป1เดือนเนี่ยต้นเขาจะโตแค่ไหนนะเดี๋ยวพาไปดูนี่นะเพื่อนๆ คือวันนี้ต้องบอกว่าผมเดินผ่านมานะแล้วก็เห็นตัวหน้าวัสดุปลูกของเรานะครับคือมันขาวๆแล้วมันแห้งนั่นเองนะผมก็เตรียมน้ำใส่ตัวฟ็อกซี่นะก็คือจะเอามาพรมด้านหน้าหน่อย เดี๋ยวมาเช็คกันเลยว่า มันจะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวให้ดูเพื่อน ให้เพื่อนๆดูอันนี้น่าจะงอกทุกกระถางเลยนะ12กระถางงอกทุกกระถางแล้วก็ อันนี้ นี่เหลือ1กระถางเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆว่าทำไม อีก1กระถางเนี่ยมันถึงไม่งอก ผมมองไม่เห็นนะผมต้องใช้เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูด่างบ้างไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มีด่างบ้างไหมผมมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวมาดูสินะว่ามันมีด่างบ้างหรือเปล่า เสน่ห์จันทร์ประมาณ20ตาไม่รู้ว่าจะด่างหรือไม่ด่างโอ้โหมีด่างกี่ข้อเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เป็น ส่วนที่เรายกยอดมานะใบมันเหี่ยวๆตกๆนิดนึงแล้วอะผมว่า ความชื้นในกระถางมันน่าจะ แห้งแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำอีกทีหนึ่งน่าจะมีรากออกมาแล้วเขาดึงความชื้นในกระถางแล้วก็มันไม่พอนะครับเพราะว่าผมใช้กระถางเล็กหน่อย แล้วใบมันจะดูตกๆนิดนึงมาเดี๋ยวมาดูที่เป็นประเด็นกันก่อนเลยเพื่อนๆ อ๋อ ขึ้นแล้วแต่ว่า ขึ้นน้อยหน่อย รากยังไม่ทะลุ20กระถาง <laughs> ด่างไหมเขียว เขียวเขียว เขียวเขียว เขียว เขียวมันเขียวเหรอ ด่างไหม น่าจะเขียวเนาะ ตายอันนี้ หน่อที่เป็น ตาที่เป็นสองหน่อ ก็ขึ้นสองหน่อทั้งคู่เลย นะครับ เดี๋ยวนะตาก็ไม่ค่อยดีเล็กๆด่างไหมเนี่ย เหมือนไม่ด่างนะ ถ้ามันด่างมันก็จะด่างตั้งแต่เล็กๆเลยนะเพื่อนๆเขียวอีกแล้ว <laughs> ที่มันขึ้นทุกดอกเพราะว่ามันเขียวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยแม่เจ้าดูซะก่อน อันนี้สองตาเหมือนกันนะเพื่อนๆเขียว เขียวแล้วก็ เขียว นี่รากโผล่ละ เนี่ยกรณีแบบนี้อย่างนี้นะกรณีแบบนี้นะเพื่อนๆนะก็คืออันนี้เราต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกได้แล้วนะครับ เอาไปเปลี่ยนได้แล้ว บางอันนี่ก็รากเขาทะลุขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ทะลุขึ้นมาด้านล่างก็เริ่มทะลุแล้วครับ ผมยังเก็บขาอยู่เลย กับใบกำปูก็หมดแล้วด้วย ถามว่าเลี้ยงอย่างนี้ได้ไหมก็เลี้ยงได้นะเพื่อนๆนะ ไปจน 4-5 ใบก็เลี้ยงได้อันนี้มีหน่อ แบบนี้แต่ว่า รากยังไม่ทะลุอันนี้ด่างไหมเนี่ย ให้กล้องเห็น จากสายตาผมนะเพื่อนๆ เหมือนกับว่า มันจะไม่ด่างเลยอ่ะ <laughs> มันจะไม่ด่างสักตาเลยเหรอ เป็นไปได้ไงวะ ตอนตัดตามันก็มีตาที่ นี่อยู่นะ ตาที่เขา ลายพาดอะไรอ่ะ ลายพาด อะไรนะ ด่างอ่ะลายพาดตาก็เหมือนเห็นอยู่ 5-6 ตานะคือจะบอกว่าผมอะ ล็อตเนี้ย รู้แล้วแหละว่าต้นใหญ่2ต้นน่ะก็คือมันมีเขียวเยอะตามันมีเขียวเยอะแล้วผมหวังไว้สัก20ตาเนี้ยด่างสัก5ตาผมก็โอเคละ คาดหวังไว้ในใจอ่ะ5ตาเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าจะเอาออกนะครับผมก็วางแผนไว้ประมาณสัก4ใบ 4-5 ใบนะฮะ 4-5 ใบแต่ถ้าสมมติว่าใบถ้าเป็นในกรณีใบเขาใหญ่ๆนะใบเขาใหญ่ๆก็ 3-4 ใบเงี้ยก็ได้แล้วแล้วก็ดูรากเป็นหลักด้วยอันไหนถ้ารากมันอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีรากเห็นไหม นี่เห็นไหมเพื่อน นี่มีรากโผล่มาแล้ว แล้วรากไม่มีแต่รากมันน่าจะมีรากใกล้ๆตาครับ ก็ สัก3ใบถ้ารากมันฟูๆหน่อยนะสัก3ใบก็ใช้ได้ละ เฮ้ยอันนี้สองตา ไม่รู้ว่าตานี้นี่จะบอกว่าไม่รู้ว่าตาตรงนี้ จะด่างไหมแต่เนี้ยเขียวแล้วล่ะ โอ้ย ผมก็จะมาสเปรย์น้ำนะครับเพราะว่าชื้นๆโอ้โหนี่รากแบบว่าดูดิ รากฟูฟ่องเลย ระยะเวลาในการชำของเรานะอันนี้ก็คือ30วัน ประมาณ1เดือนน่ะ ผมจำวันที่เป๊ะๆไม่ได้ประมาณ30หรือ31อ่ะไม่รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้น่าจะ30 31ก็ประมาณ30วันผ่านไปก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหยุดนะครับแล้วก็ผมจะสเปรย์น้ำไปก่อนนะขั้นตอนนี้ผมก็คือผมมาเช็คเพราะว่าเห็นหน้าวัสดุปลูกเนี่ยเขามันแห้งแบบนี้แล้วครับถ้าเราเอานิ้วเคลียร์เอานิ้วเคลียร์ดูแบบนี้ คือโอ้โหหมดไปข้อนิ้วหนึ่งก็คือ มันมีความชื้นนิดๆครับ มันมีความชื้นนิดๆผมเขี่ยให้ดูนะ เนี่ย คือตู้ผมอะมันใหญ่ตู้ผมมันใหญ่กรณีที่ตู้ใหญ่แบบนี้นะจะบอกว่าเนี่ย ของผมตู้ใหญ่ใช่ไหมตู้ใหญ่แบบเนี้ยคือความร้อนมันจะสูงนะเพื่อนๆมันจะไม่เหมือนกับที่เราใช้ถุงแล้วห่อขึ้นมานะอันนั้นนะควบแน่นนะครับแล้วก็ใส่บางคนอาจจะใส่ตะกร้าหรือใส่ให้เต็มตูดถุงอย่างเงี้ยประมาณ5ต้น6ต้น10ต้นก็แล้วแต่กระถางมันจะเล็กจะใหญ่เนาะ ความชื้นเขาจะพอดีพอดีสันทัดถุงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นพวกไซส์30 30คูณ40อะไรประมาณนั้นนะที่เขาใช้กันนะผมก็ลืมไซส์ไปแล้วอันนั้นคือจะเป็นควบแน่นก็คือจะ พอดีแต่ถ้าในกรณีที่เป็นใหญ่แบบผมเนี่ยจะบอกว่าความร้อนนะครับมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นมาดูนะวัสดุปลูกของเราว่ามันแห้งหรือเปล่านะครับเราก็เอามาเติมจะทางที่ดีเนี่ยจะบอกว่ามาสเปรย์ทุก7วันก็ได้นะในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นถุงอบอย่างที่บอกไปตอนแรกอ่ะอันนั้นอ่ะก็คือแบบผมเคย เขาเรียกว่าไม่เคยเปิดปากถุงเลยประมาณ2เดือนเนี่ยก็คือความชื้นเนี่ยแทบจะไม่ลดเลยมันจะคงที่มากๆแต่ถ้าเป็นตู้อบใหญ่ขนาดนี้ก็คืออุณหภูมินะครับก็คือความร้อนมันสูงเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกมันจะแห้งเร็วกว่าเราก็ต้องหมั่นมาดูวัสดุปลูกของเราว่าความชื้นเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมอย่างเงี้ยจริงๆผมน่าจะมาเปิดตอน15วันแรกนะแล้วก็มาฉีดเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเค ความชื้นในกระถางมันจะมีสูงกว่านี้อันนี้คือเมื่อกี้แหย่ไปประมาณ ข้อนิ้วอ่ะข้อนิ้วนี่คือ ไม่เจอความชื้นไปเจอตรงปลาย เจอตรงปลาย ก็ประมาณข้อนิ้วหนึ่งครับ นะคือข้างล่างเนี่ยยังมีความชื้นอยู่แต่ข้างบนเนี่ยคือไม่มีแล้วผมก็ต้องมาสเปรย์น้ำเพิ่มครับก็เสร็จแล้วจะประมาณนี้นะ มันก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ผมจะสเปรย์น้ำลงไปแบบนี้เนาะ ในถาดให้มันมีน้ำขังอยู่นิดๆเพราะว่าเนื่องจากว่าในส่วนของตู้อบผมความร้อนมันค่อนข้างสูงนะครับมันก็จะแห้งได้เร็วก็จะเผื่อไว้นิดนึงเพราะว่าต้นเนี่ยเขาโตแล้วมีใบแล้วเขาสามารถสังเคราะห์อาหารสังเคราะห์แสงได้แล้วนะเพื่อนๆนี่มันด่างไหมอะ อันนี้ด่างไหม เนี่ย มีลุ้นต้นหนึ่ง เนี่ยมันใช่ไหมอันนี้ใช่ เนี่ยริมเนี้ยใช่ด่างไหม มีลุ้นต้นหนึ่งคาดหวังไว้ประมาณ5หน่อนะเท่าที่จำได้นะ อันนี้ไม่รู้ด่างหรือเปล่า มองไม่รู้เรื่องตาไม่ค่อยดีนะครับไม่ได้ใส่แว่น อ่ะก็เสร็จแล้วผมจะสเปรย์ไว้พอชุ่มๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวลองคุยดูอันนี้เป็น2หน่อ1 2ขึ้นหมดทุกหน่อ โอเคชื้นๆ1ข้อนิ้วที่เราวัดกันได้ละแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ผมจะสเปรย์ น้ำไว้ ในถาดอย่างเงี้ย ให้มันมีน้ำหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมากๆด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวหน่อของเราเนี่ยมัน แตกขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องการน้ำหรือว่าความชื้นนะครับไปหล่อเลี้ยงราก วัสดุเราก็จะไม่แห้งเราก็จะมาเติมไว้สักนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูเจ้าที่เรายกยอดเนาะ ก็จะเป็นไปตามคาดครับก็คือ วัสดุปลูกเนี่ย ค่อนข้างแห้ง แต่แห้งไม่มากนะครับแห้งไม่มากก็ประมาณข้อนิ้วนึงเหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตก็คือ เขาเริ่มมีรากแล้ว นะฮะ นี่ รากเขาโผล่ขึ้นมาในกระถางแล้วนะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยผมลองโฟมไว้ ดู นี่ รากเต็มแล้ว นะ นี่ แล้วก็ ใบใหม่ตอนแรกอันเนี้ยไว้4ใบใบใหม่ก็โผล่มานิดนึงพร้อมรากนะเพื่อนๆนะแต่เนื่องจากว่าใบเขาเยอะเกินไปอ่ะจริงๆอย่างที่บอกแหละน่าจะ เอาไว้ประมาณสัก3ใบ2หรือ3ใบพอยอดนะเขาจะได้ไม่คายน้ำเยอะอันนี้เขาคายน้ำเยอะนะเพื่อนๆ ต้นหนึ่งเดี๋ยวดูท้ายก่อนตึ้ม โหยังไม่โผล่นะครับยังไม่โผล่แต่ว่า ตัวหลอดเขานี่ ตัวหลอดเขา มีแล้วมีหลอดแล้ว ใบก็จะตก นิดนึงถ่ายยากนิดนึงนะครับที่มันจำกัด เจ็บขาด้วย ลองคุยดู ลองคุยดู นี้ประมาณ โอ้นี้ประมาณเกือบ2นิ้วอะ เกือบ2นิ้วอะที่เขา ที่ความชื้นนะแต่ด้านบนนี่คือแห้งไปแล้ว อันนี้ก็ไม่แปลกครับที่เขาจะแห้ง เพราะว่าช่อเขาใหญ่นะครับในส่วนของ ยอดนี้ที่มีด่าง นิดนึง เดี๋ยวดูซิมีรากไหม ข้างล่างยังไม่มีรากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีใบออกมาแล้ว ใบอ่อนเขาแตกมา แล้วก็เปิดแล้วแล้วก็เขียว <laughs> เปิดมาแล้วก็เขียวลองคุยดู ลองคุยดูนะ อย่าโห2 นิ้ว 2 นิ้วกว่า 2 นิ้วกว่าเพื่อนๆ แห้งที่เขาแห้งไปนะ เดี๋ยวผมก็จะสเปรย์น้ำนะฮะแล้วก็ ใส่ตู้ปกตินะครับ ก็แนะนำนะครับยกยอดเอาไว้ 2-3 ใบก็พอนะ ใบเขาใหญ่ด้วยครับเนี่ย ใบเขาใหญ่ด้วยเขาก็จะเหี่ยว นะดูดิเหี่ยวตก นะแต่ก็มีรากอยู่ นะเพิ่มเติม หน่อนี้ที่เป็นหน่อใหญ่นะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นช่อดอกนะแล้วผมตัดติดโคนมาเพราะว่ามันเหมือนเขาจะแตกเป็น2ยอดอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยตัดแล้วก็ ลองแคะดูคือมันเป็นช่อดอกเล็กๆนะเพื่อนๆผมก็เลยตัดออก นี่แล้วผมให้ดู นี่มันจะเป็นช่อดอกแบบนี้ คาอยู่แบบนี้ คาอยู่ข้างในผมก็เลยตัดออกเพราะว่ามันไม่เป็นหน่อเนาะต้นนี้มันก็เป็นหน่อ แต่เนี่ยผมจะยังไม่งัดนะเพราะว่าต้นนี้มันมีรากออกมาแล้วผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็เอาไว้สองใบพอการที่เราเอาใบไว้เยอะเกินแล้วก็กระถางเล็กนะ มันก็จะเหี่ยวเร็วครับเพราะว่าความชื้นมันแห้งมันหายตู้ผมมันใหญ่ด้วยตู้อบนะ ก็จะประมาณนี้ อีกหนึ่งกระถาง ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกัน มันจะเป็นช่อดอกมันไม่ได้เป็นช่อนี้ จะเป็นช่อดอกอยู่ เขากำลังจะเป็นดอกไงตอนที่ผมตัดมาชำอ่ะเนาะ อันนี้ก็แตกใบนะ อันนี้ก็แตกใบ เห็นไหมมันจะเป็นช่อดอกอยู่ ดูแล้วไม่มีผลครับถ้าตัดออกได้ตั้งแต่แรกก็ดีเลยครับแต่ของผมอย่างที่บอกแหละคือมันเหมือนเขาจะแตกแบบเป็นสองหน่อแบบแตกก้านอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะมันเหมือนจะไปแตก ทั้งสองกระถางจะเป็นแบบเนี้ย อาจจะเป็น เพราะว่าเขากำลังแตกช่อดอกออกมาอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วอันไหนที่มันเป็นตัวยอดแบบนี้ครับมันก็จะโตขึ้นไป ตัดตั้งแต่แรกเลยดีครับแล้วก็ไว้ใบแค่ 2-3 ใบก็พอโอเคเดี๋ยวพาไปดูกระถางนะครับที่เรายกยอดกันว่าเป็นยังไง โหนี่เลยก็สภาพตอนนี้เลยนะครับก็คือโดนแมลงโดนอะไรแบบ เล่นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวมาดูหน่อเขาว่าเป็นยังไงประเด็นคือมันมีจะมาให้ดูหน่อที่ผมปาดไว้ข้างบน นี่นะเพื่อนเห็นใช่ไหมนี่ หน่อที่ผมบอกว่าเราจะมาลุ้นกันนะว่าเขาอะ จะขึ้นไหมเพราะว่าผมปาดเฉียงไปแบบเฉียงเยอะมากเห็นไหมเนี่ยเฉียงเยอะมากน่าจะเกิน2 นิ้วอะครับ นะ แต่ว่าเขาจะมีรากมานิดนึงเนี่ยผมก็กบไว้นิดนึง แต่ก็ตอนนี้ขึ้นใหญ่แล้วเห็นไหมเนื่องจากว่ามันเป็นหน่อด่าง แล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใบแล้วก็เป็นฮาร์ปขึ้นมาเลย หน่ออื่นก็ มาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อเก่า หน่อเก่าก็ด่าง หน่อใหม่นี่ส่วนใหญ่จะด่าง นะมีอันนี้ต้องมาลุ้นอันนี้มันเป็นสีเขียวๆนี่อันนี้ไม่น่าจะด่างมาตั้งทิ้งไว้ เนี่ยอันนี้ไม่น่าจะด่างเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ใบ แล้วก็ใบอันนี้ อุ้ยอุ้ยช้ำไหมเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเขียวอะ ถ้ามันเขียวมาอีกสัก3ใบผมก็น่าจะเขาเรียกว่ามาแก้เกมหน่อด่างแล้วก็มีหน่อเล็กเพิ่มมาอีก นี่หน่อเล็กอันนู้นก็น่าจะด่างเลย มีอีก2หน่อเล็กๆตรงข้างในนู่นอีกหน่อหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหน่อหนึ่ง นะ อ่ะ โอ้เขียว เขียวปาดไม่ดี <laughs> แต่หน่อชัดเจนก็คือไอ้หน่อนี่ผมช้ำแล้วเนี่ยฝนมันตก ดูดิ ไม่ช้ำใบช้ำ ฝนมันตกน่าจะชื้นมันอยู่กลางแจ้งกลางแดดแรงด้วย นี่แหละ อันนี้ก็เป็น กระถางเนาะผมก็มาวางไว้ตรงนี้รกมากเลย ให้โดนแสง นี่ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับการหั่นข้อตาแล้วก็ยกยอดเสน่ห์จันทร์นะที่เราทำไว้1เดือนก็เป็นไปตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับสรุปก็คือมันได้ผลเนาะทั้งวัสดุชำว่าใช้อะไรบ้างนะแล้วก็ขึ้นทุกตาเลยตาไหนข้อไหนที่มี2ตาเขาขึ้นทั้งหมดทั้ง2ตาเลยนะแต่ว่าความด่างเนี่ยจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับไม้ด่างยังไงมันก็ต้องลุ้นกันอยู่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ดูเจ้าเสน่ห์จันทร์